มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับดูซิคนเกิดวันจันทร์ไพ่จะเตือนอะไร อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นแม่ยานางการเดินทางนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นพระราหูเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆเพราะว่าในส่วนของวาสนาของตัวคุณเนี่ยมันตกเป็น9ดาบเนี่ยนะ9ดาบนี่พลังงานของสิ่งที่มันเจอเรื่องทุกข์เยอะนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นพระราหูค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเหมือนสิ่งที่มันเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติที่จะมาขัดมาขวางเรื่องต่างๆแล้วก็ความประสบความสำเร็จเนี่ยไพ่ขึ้นแม่ยานางเนี่ยหมายถึงการที่คุณจะทำอะไรแล้วเหมือนตั้งใจแล้วมันก็เหมือนมีอะไรมาขัดขวางเยอะนะครับแก้อย่างไรดูซิไพ่ขึ้นถวายเครื่องหอมนะไหว้พระสวดมนต์นะครับไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้มันหมายถึงเรื่องของพลังงานที่คุณเองนะอย่างแรกเลยนะครับก็ถ้าคุณมีการ ไหว้บูชาเกี่ยวกับ สายเทพนะครับก็อาจจะต้องถวายเครื่องหอมหน่อยเพื่อจะให้มีกลิ่นหอมหรือว่าปรับฮวงจุ้ยในบ้านคุณก็ได้นะครับก็ทำบ้านคุณให้หอมมากยิ่งขึ้นก็เป็นการให้เหมือนคล้ายๆเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เหมือนคล้ายๆได้บ้านที่มีความอบอวลด้วยกลิ่นหอมเนี่ยก็ช่วยได้นะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยด้วยในตัวนะครับต่อมาเป็นการไหว้พระสวดมนต์นะครับไหว้พระสวดมนต์ทุกๆเย็นทุกๆเช้าทุกๆก่อนออกจากบ้านก่อนออกไปทำงานเพื่อเสริมให้เรื่องของ การงานของคุณความสำเร็จของคุณการเงินของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้นและรวมไปถึงอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อส่งเสริมให้มีความสำเร็จในอีกหนึ่งทิศทางได้ด้วยนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่2อย่างนะมันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรอย่างหนึ่งด้วยที่ต้องเหมือนเป็นพลังงานที่เตือนมาว่าต้องอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะเจ้าที่ทางด้วยนะอะไรเงี้ยหรือใครที่มีครูบาอาจารย์ใครที่ มีการไปสักมีการไปครอบเศียรครอบครูเนี่ยอาจจะต้องไปหาครูบาอาจารย์เพื่อเสริมดวงให้กับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันอันเนี้ยก็ต้องมีการส่งเสริมให้ มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกดูซิไพ่เตือนอะไรไพ่ขึ้นเป็นปีขานนะครับไพ่ขึ้นเป็นปีขานเนี่ยเป็นพลังงานของ ความกล้านะครับพลังงานของความกล้าเราต้องมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันทุกข์นะสิ่งที่มันไม่สบายใจนะมันเป็นความที่คุณเองต้องต่อสู้กับพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันนะคือเป็นเหมือนแบบเจอเรื่องทุกข์ใจอ่ะมันก็ต้องมีความที่มันต้องเอาใจดีสู้เสือเพื่อจะเอาชนะหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับความกล้านี้ดูซิไพ่ขยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่าเสริมด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธินิดหนึ่งนะครับสร้างสติเดินจงกรมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเดินช้าๆนะเราเดินไปเดินมาก็ได้นะอยู่กับบ้านบางทีมันคิดอะไรไม่ออกเดินไปเดินมาบางทีมันทำให้มันเกิดสติปัญญาได้เหมือนกันนะครับมันทำให้คุณมีสติมีพลังงานมีเกิดพลังใจเกิดความกล้าเกิดความสบายใจมากขึ้นนะครับก็ลองทำดูนะอย่างต่อมานะครับเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของติดสัญญานะถ้าเป็นชาตินี้ถ้าคุณจำได้ถ้าเคยไปสาบานกับใครมาว่าจะรักกันตลอดไปว่าจะ มีความรักที่ดีต่อไปเนี่ยถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มันติดจากภพชาติที่แล้วอันนี้มันแล้วแต่บุคคลจริงๆเลยนะครับดังนั้นถ้ารู้สึกไม่สบายใจนะแล้วอยากให้มันเคลียร์ในเรื่องของเนี่ยไพ่คือว่านั่งบนหนังเสือเนี่ยมันก็อีกความหมายคือมันก็ยังติดคำมั่นสัญญาได้เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมีโอกาสก็แล้วกันไปที่พระประธานใกล้บ้านหรือวัดใกล้บ้านนะครับก็ไปถอนคำมั่นสัญญาเพื่อจะให้ไม่มีอะไรติดค้างจิตใจแล้วก็อุทิศบุญนะทำบุญด้วยอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาของตัวคุณเองเพื่อจะเสริมให้ชะตาดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักนี่นะครับมาดูซิว่าอย่างที่2เป็นอย่างไรนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับพลังงานของการสร้างความสบายใจนะพระพิราบเนี่ยเป็นพลังงานของนาฏศิลป์นะคือเป็นพลังงานของการที่มันต้องหยุดการกระทำที่มันไม่ดีนะครับแล้วก็หาสิ่งที่มันรื่นเริงทางจิตใจนะหยุดการกระทำที่มันไม่ดีหยุดการกระทำที่มันคิดลบจนตัวเองจนเกินไปและ ขัดเกลาพลังงานที่ไม่ดีนะออกไปจากจิตใจตัวเราให้ได้นะครับนั้นมันอยู่ที่การโฟกัสที่ดีก็แล้วกันอ่ะไพ่ว่าอย่างไรต่อในสิ่งที่มันขจัดเรื่องที่ไม่ดีออกไปเนี่ยไพ่ขึ้นนะให้เสริมด้วยการปล่อยนกปล่อยปลานะครับเพื่อจะเหมือนปล่อยชีวิตคนนะเหมือนปล่อยชีวิตสัตว์เพื่อจะให้สิ่งที่มันร้ายๆนะออกจากชีวิตของตัวคุณไปมันก็ช่วยได้นะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีนะบางทีบางสถานที่ปล่อยนกบางทีเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำเหมือนแบบให้นกกลับมาหาเขาแบบวนลูปอะไรแบบนี้ก็ต้องดูให้ดีแล้วกันเป็นการปล่อยชีวิตก็แล้วกันไม่จำเป็นเป็นนกก็ได้เป็นสัตว์อะไรก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นทำบุญกับผู้สูงอายุนะทำบุญกับผู้สูงอายุก็ได้นะครับอาจจะเป็นสถานเกี่ยวกับบ้านพักคนชราก็ได้นะครับหรือทำบุญกับพ่อกับแม่ก็ได้เหมือนกันผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่เขาลำบากนะคนที่เขา ขาดแคลนเนี่ยเราก็มีการแบ่งปันเป็นการให้ทานและสิ่งเหล่านี้มันจะเสริมพลังใจตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ทำให้มันขจัดเนี่ยในเรื่องของพลังงานของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะอีกทางหนึ่งพระวิราชไปถึงพลังงานที่มันขจัดสิ่งที่ดีเนี่ยออกไปได้ดังนั้นสิ่งสำคัญคือสิ่งที่คุณเองเนี่ยต้องมีการสร้างพลังใจให้ดีในเรื่องต่างๆมันก็จะดีตามการสร้างพลังใจของคุณนั่นเองครับ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นอุปสมบทนะคือหมายถึงเรื่องของการปล่อยวางนะการปล่อยวางในสิ่งที่มันเป็นไปนะเป็นเรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องของการหวังใจตัวคุณไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็ปล่อยวางมันไปอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปนะอย่าไปคิดเยอะนะครับอย่างต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับมันเป็นเรื่องของการเมตตานะเมตตากับสิ่งที่มันเป็นไปเมตตากับสิ่งที่มันเป็นความทุกข์เมตตาในเรื่องของความรักที่มันผ่านพ้นมาอะไรที่ไม่ดีก็ให้เป็นเรื่องของวันวานนะเรื่องวันนี้ก็คือวันนี้เรื่องพรุ่งนี้ก็คือเรื่องพรุ่งนี้เรื่องอดีตก็คือเรื่องอดีตเราต้องแยกออกจากกันแล้วมันเจอการปล่อยวางได้นะครับอ่ะดูซิไพ่ขยายว่าอย่างไรไพ่คือขยายว่าวิธีการหมู่นะครับวิธีการหมู่ไพ่ขึ้นบริจาคร่างกายหมายถึงว่าเรามีการสละอะไรสักอย่างออกไปเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องกุศลนะสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันก็ย่อมสำเร็จได้รวมไปถึงเรื่องของการทำบุญสร้างพระนะครับก็ช่วยได้นะในการที่คุณเหมือนมีหลักจิตหลักใจหลักชัยให้กับตัวเองนะครับการที่คุณทำบุญร่วมทำบุญสร้างพระไม่จำเป็นต้องสร้างองค์เดียวคนเดียวนะอาจจะเป็นร่วมกับคนที่เขาสร้างพระอยู่แล้วนะ5 บาท10 บาท20 บาทเนี่ยร่วมได้ร่วมสร้างพระแล้วมันก็เป็นเหมือนการที่ทำให้ สร้างความที่มันเป็นพลังงานที่ดีดึงดูดเข้าหาเราเวลาคนไปกราบไหว้พระที่เราไปร่วมบุญตรงนี้เราก็ได้บุญนั้นแบบตลอดตลอดตลอดบุญเรื่องของความรักบุญเรื่องของชีวิตคุณก็จะส่งเสริมและดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการสร้างพลังใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเป็นพลังใจให้นะครับในเรื่องของไพ่จะเตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระไพศาลนะครับเป็นพลังงานของความยุติธรรมนะเป็นพลังงานของ เป็นพลังงานคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณนาเทพเหมือนกันนะครับเป็นพลังงานของจิตใจนะในเรื่องของความที่มันสร้างความยุติธรรมทางจิตใจให้ดีนะครับไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันเป็นความที่มันต้องเห็นตรงเห็นเที่ยงตรงนะไม่ใช่ว่าเอ็นเอียงไปทางความคิดความเครียดไม่ใช่เอ็นเอียงไปทางความคาดหวังจนเกินไปต้องเห็นตามหลักตามความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นนะครับ ต่อมานะครับพลังงานของนางกวักนะครับสิ่งต่างๆในเรื่องความรักมันจะเริ่มดีขึ้นจากคุณเนี่ยต้องสร้างแรงดึงดูดในจิตใจให้ดีนะเป็นการสร้างแรงดึงดูดใจให้มันดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาไม่ใช่เป็นการที่มันสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองนะครับอ่ะไพ่จะมูอย่างไรดูซิให้ความรักดีขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นทำบุญเกี่ยวกับไฟนะเกี่ยวกับแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ถวายหลอดไฟให้กับ วัดต่างๆที่ไฟขาดไฟเสียไฟพังอะไรแบบนี้เราไปร่วมบริจาคมันเป็นเหมือนการได้แสงสว่างของความรักมากยิ่งขึ้นความชัดเจนก็จะเหมือน คล้ายๆแสงสว่างปลายอุโมงค์มีแสงสว่างมากขึ้นความชัดเจนก็จะเห็นมากขึ้นดียิ่งขึ้นรวมไปถึงไพ่ขึ้นในเรื่องของการขัดพระเช็ดพระมันเป็นในเรื่องของการที่สร้างความสะอาดสะอ้านนะพระ หมู่บูชาตามวัดนะองค์พระประธานต่างๆที่หากมีวัดใดวัดหนึ่งเขามีการ กำลังจะเช็ดพระกันกำลังจะทำความสะอาดเราอาจจะออกอาสานะเพื่อที่จะทำความสะอาดพระให้มีความรูปงามมากขึ้นตัวคุณเองเป็นการเสริมเสน่ห์เมตตาตัวคุณด้วยนะให้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยหลงเสน่ห์คุณมากขึ้นรูปงามมากขึ้นมีออร่ามากขึ้นมีแรงดึงดูดมากขึ้นจากการเช็ดพระขัดพระนี่แหละนะก็จะช่วยได้ให้มันมีแรงดึงดูดที่ดีนะแล้วก็ทำให้ความรักเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นอย่างแรกนะไพ่ขึ้นเป็นงั่งนะครับ เป็นพลังงานของมันเป็นเหมือนแบบกิเลสนะมันเป็นกิเลสของตัวคุณด้วยนะครับไอ้สิ่งที่เป็นกิเลสเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากมีสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นนะครับอ่ะดูซิอย่างต่อไปไพ่ขึ้นเป็นพญานาคคู่นะครับเป็นความรักความผูกพันนะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานที่คุณต้องย้อนนึกถึงในเรื่องความรักที่มันผ่านมาสิ่งดีๆที่มีร่วมกันมามองเยอะๆนะครับมันทำให้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจเหมือนคุณทำวันนี้เพื่อใครสักคนเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคนที่คุณอยากจะ อุทิศทั้งชีวิตไปเพื่อเขาเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของความรักในเรื่องของสิ่งต่างๆมันมีแรงผลักดันมีแรงบันดาลใจนะครับไอ้สิ่งที่เป็นกิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องของความที่มันอยากจะได้แบบนั้นอยากจะได้แบบนี้ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกมันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งนะในเรื่องของความต้องการจริงๆตัวคุณนั้นก็ต้องขุดเรื่องเก่าๆเดิมๆเพื่อจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีนะครับมูอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญวัดริมน้ำนะครับแล้วก็ใส่บาตรก็มีโอกาสก็แล้วกันนะในเรื่องของการเสริมดวงในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็อาจใส่บาตรหน้าบ้านนะครับหรือว่าไปทำบุญที่วัดก็ได้นะวัดที่ติดริมแม่น้ำก็จะเสริมพลังงานนี้เกี่ยวกับพญานาคด้วยเห็นไหมมูทำบุญกับริมแม่น้ำก็จะมีโอกาสถ้าไปวัดที่มีเกี่ยวข้องกับพญานาคก็จะเป็นการเสริมในเรื่องความรักของคุณเนี่ยให้มีความสำเร็จมากขึ้นนะครับก็ไปขอพรเรื่องคู่ครองไปขอพรให้ขจัดอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีความรักคุณก็ถูกส่งเสริมไปที่ทางดีได้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่ไพ่เตือนนะครับอย่างแรกไพ่เตือนปีกุลนะครับการมองโลกในแง่ดีนะครับอย่างที่2นะครับไพ่เตือนในเรื่องของการที่มันเหมือนทำอะไรให้มันเกิดความสุขนะครับทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะในเรื่องความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นปีกุลเนี่ยความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับพระแม่โพสพคือความอุดมสมบูรณ์มันหมายถึงความสำเร็จได้ด้วยนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมีโอกาสสำเร็จแต่จะไม่สำเร็จมาจากใจตัวคุณมากกว่านะครับแล้วจะมูอย่างไรนะไพ่ขึ้นถวายสังฆทานนะครับแล้วก็ไหว้พระ9วัดก็มีโอกาสก็แล้วกันนะครับก็ถ้ามีเวลาเยอะนะหยุดว่างเสาร์อาทิตย์หรือว่ามีจังหวะดีจริงๆก็ไปสัก9วัดนะสักจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งก็ได้นะครับรวมไปถึงถวายสังฆทานสักวัดหนึ่งไม่ต้องไปถวายทุกวัดหรอกเรามีการไหว้พระ ในตามวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ถ้าได้จังหวะก็ถวายสังฆทานสักหน่อยนะสังฆทานคือการไหว้พระสี่รูปขึ้นไปนะฮะคือการไหว้ พระ พุทธรูปที่มีความเก่าแก่ก็เป็นการส่งเสริมให้ในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณเนี่ยให้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นความสมหวังก็จะดีมากขึ้นสมปรารถนาก้าววัดถ้าคุณขอเรื่องเดียวกันนะมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นนี่เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับถ้าคุณอยากปรารถนาอยากจะมีงานทำอยากจะเกิดอยากจะความสำเร็จไหว้พระเก้าวัดและขอแบบเดิมทุกวัดขอให้งานที่ข้าพเจ้ากำลังจะไปสมัครมีความประสบความสำเร็จมีความสมหวังด้วยเถิดเนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นกุมารทองนะครับก็มีโอกาสที่จะปฏิสัมพันธ์กับ คนที่เด็กกว่านะครับแล้วก็คนที่มาช่วยเหลือคุณด้วยนะครับแล้วก็คนที่ดูแลรักษาคนช่วยเหลือคนที่เป็นลูกน้องบริวารของคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศความสำเร็จดังนั้นในเรื่องของงานนะก็มีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากน้อยสักเพียงใดเนี่ยความคาดหวังความคิดทัศนคติที่บวกเข้าไว้เนี่ยมันช่วยได้นะ เสริมการหมู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ใส่บาตรกับพระบวชใหม่ถ้ามีโอกาสนะไปร่วมงานบุญนะไปร่วมงานบวชพระเนี่ยก็มีโอกาสก็ ใส่บาตรพระบวชใหม่เป็นการส่งเสริมนะครับในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยนะครับมันเหมือนการที่เราคุณเองเนี่ยได้ไปใส่บาตรกับพระภิกษุบวชใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างได้บุญเยอะนะตามความเชื่อนะครับรวมไปถึงการบริจาคเลือดนะครับการบริจาคเลือดก็ช่วยได้เหมือนกันนะการสละเลือดของคุณเองให้กับคนที่เขาขาดแคลนเลือดแล้วเหมือนช่วยต่อชีวิตให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาต้องการเลือดทำให้ความสำเร็จความสมปรารถนาบังเกิดขึ้นนะไพ่ขึ้นพระพิฆเนศด้วยนะครับก็มีโอกาสก็ไปไหว้พระพิฆเนศก็ได้นะเพื่อส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นรวมไปถึงเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้น ในเรื่องของวาสนาเนี่ยได้เสริมวาสนาของตัวคุณด้วยเพราะช่วงนี้มันตกในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเจ้าชะตาของตัวคุณนะครับการที่คุณบริจาคเลือดการที่คุณทำบุญใส่บาตรกับพระบวชใหม่ก็ดีนะครับ ถึงแม้กระทั่งจะส่งเสริมในเรื่องของการงานคุณก็ตามแต่มันก็ส่งเสริมอุทิศบุญนะต้องควรอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพื่อจะปลดล็อกนะปลดล็อกเรื่องที่มันขัดขวางเรื่องเป็นอุปสรรคให้มันคลี่คลายไปได้ด้วยดีได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระสุรสวตีนะครับในเรื่องของการใช้สติปัญญาการหาเหตุผลนะครับการหาทางออกการจัดการเรื่องต่างๆให้มันสำเร็จรุ่งไปได้ดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นสักยันต์หมายถึงคาถาหมายถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับการหาอะไรบางอย่างที่มาคุ้มกันนะให้ตัวคุณเนี่ยพ้นในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ได้รับสิ่งดีกลับคืนหาตัวคุณนะครับมูอย่างไรไพ่ขึ้นร่วมบูรณะวัดที่ชำรุดนะครับมันเป็นในเรื่องของการเสริมเหมือนกันนะเสริมดวงของตัวคุณได้ดีด้วยซ้ำไปนะครับไพ่ขึ้นทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านทำได้2อย่างอันเนี้ยทำได้ง่ายทำความสะอาดพระหิ้งพระที่บ้านถ้าหิ้งพระของคุณเนี่ยมีฝุ่นเกาะ มีความไม่สะอาดสะอ้านเติมน้ำใน แก้วหรือการถวายพวงมาลัยอะไรก็ตามนะทำให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ในหิ้งพระคุณมากเท่าไหร่เนี่ยธุรกิจของคุณที่ทำเนี่ยมันจะมีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับยิ่งมีความเติมเต็มมีความระเบียบเรียบร้อยในหิ้งพระเท่าไหร่เนี่ยมันก็ช่วยเรื่องการปรับฮวงจุ้ยได้ดีนะครับรวมไปถึงเรื่องของการร่วมบูรณะวัดที่ชำรุดนะวัดที่ชำรุดทรุดโทรมต้องการบูรณะด่วนนะก็ทำบุญ5 บาท 10 บาทแล้วแต่เราเลยไม่จำเป็นต้องถวายทั้งหมดเลยนะไม่ใช่เอาเท่าที่เรามีเราศรัทธาก็เป็นการช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้อีกหนึ่งทางด้วยนะครับก็เป็นการ ที่จะเป็นการหนุนนำนะในเรื่องของธุรกิจของคุณเนี่ยให้มีความปังมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งช่องทางและรวมไปถึงเมื่อทำบุญแล้วนี่เลย ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเพื่อจะ ส่งผลนะให้ส่งผลให้มีอะไรเนี่ยมาขัดมาขวางธุรกิจของคุณเนี่ยให้มันลุล่วงไปด้วยดีไม่มีอุปสรรคขวางกั้นนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารนะครับในเรื่องการเงินมันต้องผจญไปก่อนนะไพ่ขึ้นการผจญในการปะทะฝ่าฟันเรื่องอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้นะครับในเรื่องการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นไหลลื่นมากขึ้นในอนาคตเมื่อเราอดทนไพ่คือบางอังคารก็อดทนไปก่อนในห้วงช่วงนี้เป็นการประคับประคองนะในเรื่องของการเงินให้มันค่อยๆดียิ่งขึ้นด้วย สิ่งที่คุณมองสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะครับอ่ะเสริมดวงอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำโอ้โหไพ่ขึ้นพระแม่คงคาพอดีเป๊ะเลยนะรวมถึงอาบน้ำมนต์ด้วยก็โอ้โหเกี่ยวกับพระแม่คงคาอีกนะครับดังนั้นพลังงานน้ำค่อนข้างจะมีความ เกี่ยวข้องกับคุณนะ เกี่ยวกับพญานาคด้วยนะครับดังนั้นเอาเป็นว่าให้เราทำบุญนะเกี่ยวกับถวายปัจจัยค่าน้ำนะค่าน้ำค่าไฟก็ได้หรือว่าไปถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับเป็นการส่งเสริมให้ชีวิตคุณมีความไหลลื่นมากขึ้นมีความชุ่มชื้นมีความสุขมากขึ้นหรือไปอาบน้ำมนต์ก็ได้นะเพื่อจะปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยออกไปแล้วก็สิ่งที่ดีๆเนี่ย หาคุณได้ดีเข้าหาคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นการที่คุณอาจจะสร้างพลังงานที่ดีแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับด้วยที่จะให้มีทั้งพระแม่ธรณีทั้งพระแม่คงคาเป็นประธานนะเพื่อจะ ให้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของตัวคุณให้มีความปังให้มีเงินมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ